สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลแล้วนะคะ เราอยู่กันที่หาดเจ้าหลาว แต่ก่อนที่เราจะพาไปเล่นน้ำทะเล เดี๋ยวเราจะพาไปหาที่พักกันก่อนนะคะ นี่ตามเรามาเลย ที่พักอยู่ไม่ไกลกับหาดเท่าไหร่นะคะ ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะคะ นี่ ปอซีรีสอร์ท สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ที่พักก็จะขึ้นเนินนิดนึง เป็นไงคะ สวยงาม เงียบสงบแล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ นู่นข้างหน้าเลย สามร้อยเก้าสิบเก้า คือที่พักของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า หน้าตาจะเป็นยังไง มาเลยมาเลย นี่เราก็ได้เลือกชั้นล่างนะคะ ซึ่งก็จะได้เห็นวิวมากกว่าคนอื่น แล้วก็ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดกันด้วย นี่ลานจอดรถข้างหน้านะคะ จอดได้ตามอัธยาศัย ปสิบแปด ท่านท่าน มาดูข้างในกัน มาสีชมพูเชียว นี่นะคะเพื่อนๆของเรา วันนี้เราเหมาชั้นล่างทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็บริเวณด้านใน สามร้อยเก้าสิบเก้า เป็นยังไง จะเป็นเตียงคู่นะคะ นี่ข้างในโซนสีชมพูหมดเลย มีตู้เย็นให้หนึ่ง หนึ่งหลัง ไหนดูห้องน้ำซิ มีโต๊ะทานข้าวให้ด้วย ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ ถ้าใครอยากจะมา พักที่เดียวกับเรานี่นะคะ เบอร์ด้านบนเลยนะคะ โทรติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาดูข้างหน้า เป็นบ้านเป็นหลังนะคะ ถ้าเป็นหลังเล็กก็จะเป็น ห้าร้อย และหลังใหญ่ก็จะเป็น เจ็ดร้อย นะคะ หาที่พักกันเสร็จ เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวป่าชายเลนกันก่อน แล้วค่อยไปเที่ยวทะเลนะคะ ยามเย็น ของป่าชายเลน นี่เราจะจอดรถกันบริเวณด้านหน้า นี่นะคะ แบบนี้เลย เราก็จะเดินข้ามไป เรามาถึงนี่ประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ
ป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน
อ่าวคุ้งกระเบน นี่นะคะ ป่าชายเลน ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เพื่อเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วก็อนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะ นี่บริเวณ บริเวณทางเข้านะคะ ก็จะมีสินค้าจำหน่าย มีอาหารนะคะ ก็มีของฝาก มีอะไรเยอะนะคะ บรรยากาศลมก็จะแรงนะคะ ลมดีอากาศดีนะคะ มีเพื่อนๆ ต่างที่ นักท่องเที่ยวจากที่อื่นนะคะ ก็จะมาเลือกซื้อของนะคะ มาเที่ยวกันเยอะนะคะ นี่ใครมาตอนเย็นๆไม่ต้องกลัวอดนะคะ จะแวะมาหาอะไรทานแล้วก็เดินเล่นชิลๆริมป่าชายเลนก็ได้นะคะ จอดรถเสร็จก็เดินเข้ามาตามเราอย่างนี้เลยนะคะ ไม่เสียค่าเข้านะคะ นี่ทางเข้าตรงไป ป่าชายเลนเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็จะมีปลาตีนแล้วก็จะมีสัตว์ สัตว์น้ำนะคะ จะมีนกหลายๆชนิดนะคะ ให้เราดูก็จะมีสะพานไม้ให้เราเดินอย่างนี้ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะคะ เดินกันให้เมื่อยไปเลยนะคะ
เนี่ยครับก็ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ ต้องดูแบบนี้ก่อน เราเดินจากนี่หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ โอ้
ห้าที่บอกว่าถ่ายรูปสวยคืออยู่ตรงหก
โอ้
เนี่ย แล้วก็ไล่ตรงนี้ไปเรื่อยก็จะไปอย่างนี้แล้วก็จะเดินวนกลับ
อ้าวคุ้งกระเบน มีปูมีอะไรให้ดูไหม
แต่ถ้าเราไปหก
นี่มีปูด้วย
เราก็เดินห้าแล้วกลับมาสิบสองก็ออกได้
เนี่ยเนี่ยใช่ไหม บ่อกุ้ง
ใช่ บอกกุ้งอยู่ฝั่ง
ไปแล้วนะ เขามีเพื่อนละ ไก่
น่าจะไกล
ไก่โอ๊ต
แต่เดินดูก่อนเดินดูก่อน นี่เหรอที่เขามาตึก
อุ้ย เก้า มีปูไหม มีหอย หอยเต็มเลย หอยเต็มเลย
หอยมันตายแล้วนั่นนี่
ที่เขาไปทำโมบายให้เราไง
อ๋อไอ้นั่นนะนะ
นี่ก็จะมีสะพานให้เราเดินไปแบบนี้ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ไม่ต้องพกร่มมาก็ได้ นี่จะมีต้นไม้ปกคลุมตลอดเส้นทางนะคะ บรรยากาศร่มรื่นทั้งไอ ความเย็นที่มาจากดินนะคะ แล้วก็มาจากต้นไม้ เราจะเดิน กันแค่ แค่เมื่อยเนาะ เอาแค่บางส่วนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมืดซะก่อน เราจะไม่ได้ไปเล่นน้ำทะเลนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินก็จะมีจุดให้เรานั่งพัก มีศาลาต่างๆ ให้เราได้นั่งถ่ายรูป แอคท่า เอ็กเก๊กกันเลยนะคะ นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนเดิน จะมีนักท่องเที่ยว เดินกับ แล้วก็พักไปตามจุดต่างๆนะคะ มีตลอดทางนะคะ จะบอกว่ามุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็สวยมากๆนะคะ แหมเมื่อกี้เห็นพระภิกษุตามเรามาด้วย นี่มีจุดให้พักนะคะ ไม่ต้องกลัวเมื่อย ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน อากาศเย็นมาก นู่นข้างหน้าก็มีเพื่อนเดินนะคะ
ตัวตัวกล้ามนั่นแหละ
นี่แดง
ไม่แต่ถ้าเกิดน้ำมันเละๆเป็นเป็นเลนเนี่ยปูจะเยอะปูจะ
ข้างข้างหนึ่งก็จะแบบเหมือนปูปกติทั่วไปแต่ข้างหนึ่งมันใหญ่ๆเริ่มเลยตัวเท่าตัวมัน ข้างเท่าตัว
ต้นไม้เนี่ยนะ
โชว์โชว์กล้ามโชว์กล้าม
ต้นไม้เนี่ยนะ
เวลามันขู่เว้ยชูข้างเดียว
เป็นไงคะ รากไม้สวยงามมากนะคะ
เลย เลยแตะข้างเดียว
สวยงามตามธรรมชาติ
ข้างเดียวไว้ไง
นี่ สวยนะคะ สวยมากอยากให้มาเที่ยวนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมา มาถ่ายรูปกับต้นไม้เนาะ
เพราะมันเป็นเลนก็เห็นแล้วว่า
นี่มาถึงตรงกลาง เหมือนจะเป็นวงเวียนแล้วก็จะมีศาลาให้นั่งพักนะคะ นี่มีที่นั่งพักผ่อนด้วย แต่เราไม่พัก แต่เราจะไปดู ข้างหน้ากันนะคะ นี่ นู่นนะคะ เห็นทะเลไกลๆแล้ว ถึงแล้ว วิวสวยมาก นี่ วิวสวยนะคะ
คนขับพร้อมถ่ายรูปด้วย
เป็นยังไงคะ นี่เลยไฮไลท์ของที่นี่สวยมาก ถ้าใครอยากจะมานั่งโง่ๆที่ริมทะเลนะคะ ลองพิจารณาที่นี่นะคะ วิวใช้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นทางออกจะเป็นบ่อกุ้งเก่านะคะ แต่เราจะชมป่าชายเลนกันแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลไม่ทันนะคะ นี่ตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วหาดเจ้าหลาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ที่ลานจอดรถกันเนาะ นี่ ขณะนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ สามสิบนาทีโดยประมาณ นี่ทางนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเนาะ จอดได้ติดทะเลเลยนะคะ ไม่มีใครมาเก็บ ไม่มีใครมาเก็บเงินนะคะ นี่เย็นๆ อาบน้ำเสร็จจะได้เข้าที่พักกันอย่าง สบายๆ อันนี้ลงไม่ได้เดี๋ยวเราไปลงทางนู้นนะคะ นี่ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ จะมีคนเล่นน้ำยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ จะมีลูกยางก็จะมีบานาน่าโบ๊ทอยู่ทางด้านนู้นนะคะ มีครบทุกอย่างนะคะ แต่เราก็จะมีรถมาคอยขายของบ้าง อันนี้เรามาเย็นแล้วเนาะ ไม่แน่ใจว่ากลางวันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะคะ วันไหนที่เรารู้สึกว่าเราท้อให้มาทะเลนะคะ เพราะเสียงของทะเลมันจะดังสู้สู้
มากล้องมาถ่ายให้ ไปเล่นน้ำไป
หาดเจ้าหลาว จันทบุรี อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ